ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะ ให้ฟังในเรื่องของ ผู้ถูกฉุดรอบด้าน จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่18ข้อที่ เล่มที่18หน้าที่347ข้อที่246ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้ไม่มีสังวรนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ เมื่อเห็นรูปด้วยตา ฟังเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกาย รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ ก็สยบอยู่ในอารมณ์ที่น่ารัก เคียดแค้นในอารมณ์อันไม่น่ารัก เป็นผู้ไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ มีจิตด้อยด้วยคุณธรรม ไม่รู้ตามความเป็นจริงซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับแห่งบาปอกุศลที่เกิดแก่เขานั้น ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิด อันมีที่อยู่อาศัยต่างกัน มีที่เที่ยวหากินต่างกัน มาผูกรวมกันด้วยเชือกอันมั่นคง คือเขาจับงูมาผูกด้วยเชือกเหนียวเส้นหนึ่ง จับจระเข้ จับนก จับสุนัขบ้าน จับสุนัขจิ้งจอก จับลิง มาผูกด้วยเชือกเหนียวเส้นหนึ่งเส้นหนึ่ง แล้วผูกรวมกันเข้า ด้วยกันเป็นปมเดียวในท่ามกลางปล่อยแล้ว ภิกขุทั้งหลาย ครั้งนั้น สัตว์เหล่านั้นทั้งหกชนิด มีที่อาศัย ที่เที่ยวต่างกัน ก็ยื้อแย่งฉุดดึงกัน เพื่อจะไปสู่ที่อาศัย ที่เที่ยวของตนของตน งูจะเข้าจอมปลวก จระเข้จะลงน้ำ นกจะบินขึ้นไปในอากาศ สุนัขจะเข้าบ้าน สุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้า ลิงก็จะไปป่า ครั้นเหนื่อยล้ากันทั้งหกสัตว์แล้ว สัตว์ใดมีกำลังมากกว่า สัตว์นอกนั้นก็ต้องถูกลากติดตามไป ตามอำนาจของสัตว์นั้น ข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุใด ไม่อบรมทำให้มาก ในกายคตาสติแล้ว ตา ก็จะฉุดเอาภิกขุนั้น ไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึก อึดอัดขยักขยง หู ก็จะฉุดเอาภิกขุนั้นไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่ไม่น่าฟังก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยง จมูก ก็จะฉุดเอาภิกขุนั้นไปหากลิ่นที่น่าสูดดม กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยง ลิ้น ก็จะฉุดเอาภิกขุนั้นไปหารสที่ชอบใจ รสที่ไม่ชอบใจก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยง กายก็จะฉุดเอาภิกขุนั้นไปหาสัมผัสที่ยั่วยวนใจ สัมผัสที่ไม่ยั่วยวนใจก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึก อึดอัดขยักขยง และใจ ก็จะฉุดเอาภิกขุนั้น ไปหาธรรมารมณ์ที่น่าถูกใจ ธรรมารมณ์ที่ไม่ถูกใจก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึก อึดอัดขยักขยง ข้อนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุ ผู้ไม่มีสังวรเป็นอย่างนี้แล